รู้ไหมว่าระบบภูมิคุ้มกันสำคัญอย่างไร คุณกำลังทำลายระบบภูมิคุ้มกันโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่า แสงแดด มลพิษ และมลภาวะ ฝุ่น PM 2.5 อาหาร ความเครียด ที่มาของสารอนุมูลอิสระ ปัจจัยที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอ สาเหตุที่เชื้อโรค เชื้อไวรัส จู่โจมร่างกายได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณป่วยง่าย เป็นหวัด และเสี่ยงต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ดูแลระบบภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระด้วย FUD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรูปแบบเจล ที่ผนึกสองพลังจากธรรมชาติ สาหร่ายเคลป์และ Apple Cider Vinegar สาหร่ายเคลป์ เคล็ดลับภูมิคุ้มกันดี สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว แหล่งรวบรวมวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C และวิตามิน E สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายสมดุล อุดมไปด้วยแร่ธาตุสังกะสี ไอโอดีน แมกนีเซียม เหล็ก ทองแดง โพแทสเซียม และแคลเซียมจากธรรมชาติ มีบทบาทสำคัญต่อร่างกาย ที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์เนื้อเยื่อ เส้นประสาท เอนไซม์ ฮอร์โมน รวมถึงกระบวนการสร้างเม็ดเลือด พร้อมทั้งช่วยเสริมและควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายให้สมบูรณ์ Apple Cider Vinegar สารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพสูง ช่วยฟื้นฟูและป้องกันความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ที่มีสาเหตุมาจากมลภาวะ และการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยมลพิษ ก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระ นำพาสองพลังธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายผ่านนวัตกรรมเจล Herb Gel Nutrition ที่ทำหน้าที่โอบอุ้มสารอาหาร ช่วยนำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ FUD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว รวบรวมคุณประโยชน์จากแหล่งธรรมชาติ ที่อุดมด้วยสารอาหารที่ช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว ตรงเข้าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ฟื้นฟูร่างกายและเสริมการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ภูมิคุ้มกันดี ร่างกายแข็งแรง ห่างไกลปัญหาสุขภาพ FUD ส่งต่อภูมิคุ้มกันที่ดีให้ทุกคนที่คุณรัก Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน